บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจาก ชุมชนบ้านจำรุง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข จังหวัดระยอง ความพอเพียงคือวิถีชีวิตที่ดำเนินไปด้วยความเรียบง่าย และพออยู่พอกิน ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชุมชนบ้านจำรุงจังหวัดระยอง ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ดำเนินชีวิตตามเศรษฐกิจพอเพียง จนได้รับคัดเลือกจากกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ประจำปีพ.ศ. 2549
ทำชีวิตให้สมดุลรู้จักฐานะตัวเองทำจากเล็กไปหาใหญ่ทำจากง่ายไปหายากทำเรื่องง่ายๆหันให้มันง่ายๆมันก็เป็นวิชาการ แปลว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราพึ่งพาตัวเองมากขึ้นแล้วเรามีความรู้สึกมันมั่นคงชีวิตเราเนี่ย พอเราจับหลักได้แล้ว พยายามพึ่งตัวเองให้มากพึ่งน้อยๆวันที่เราทำได้แบบนี้เราพึ่งข้างนอกน้อยลง
ความเรียบง่ายในการดำเนินชีวิตนำมาสู่ความสุขของคนในชุมชน ที่เน้นการพึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือกันพัฒนาชุมชน จนกลายเป็นชุมชนต้นแบบ และได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
มั่นใจในวิถีชีวิตดั้งเดิมวิถีชีวิตดั้งเดิมเป็นมันมีภูมิปัญญาสอนไว้หลายเรื่อง ค่อยๆเรียนรู้ผมว่ามันทำให้วิถีเราเนี่ยมันมีความสุขว่ามันเป็นสังคมที่มันเอื้ออาทรกันนะ ซึ่งถ้าเราดูสมัยใหม่เนี่ยมันเหมือนว่าทุกคนเหมือนจะพยายามเอาเปรียบกันนะแต่เราก็บอกกันว่าวันนี้ถ้าเราเสียเปรียบสังคมบางเนี่ย โลกคงน่าอยู่
ไทยเบฟขอบันทึก ชุมชนบ้านจำรุง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุขจังหวัดระยอง เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน